เฉลยข้อสอบ PAT2 part ฟิสิกส์นะครับ เป็นข้อสอบที่สอบไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 53 นะครับ ข้อที่ 103 เมื่อฉายแสงที่มีพลังงานค่าหนึ่ง ซึ่งมีฟังก์ชันงาน 2.0 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ พบว่าอิเล็กตรอนที่เกิดขึ้นมีพลังงานจลน์สูงสุดเท่ากับ 9.0 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ โมเมนตัมของอิเล็กตรอนที่เกิดขึ้นเป็นกี่เท่าของโมเมนตัมของแสงที่ตกกระทบนะครับกำหนดให้มวลของอิเล็กตรอนเท่ากับ 0.5 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อ 4 กำลังสอง ข้อนี้ก็ โจทย์ให้หาโมเมนตัมของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากโลหะนะครับ คืออย่างนี้เหตุการณ์ก็คือว่ามีโลหะอยู่แผ่นหนึ่ง สมมติมีโลหะอยู่แผ่นหนึ่ง แล้วก็ฉายแสงลงมาที่โลหะนี้นะครับ ตอนนี้เราเรียนเรื่องโฟโตอิเล็กทริกนะครับ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก เมื่อแสงตกกระทบที่โลหะ ถ้าเกิดแสงมีความถี่ที่พอเหมาะนะครับ มันจะทำให้เกิดอิเล็กตรอนเนี่ยเกิดอิเล็กตรอนหลุดออกไปนะครับ หลุดออกไป และอิเล็กตรอนที่หลุดออกไปเนี่ย มันก็จะมีพลังงานจลน์ค่าหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวคำนวณได้นะครับแสงก็อาจจะมีความถี่ค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งโลหะเนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันงานอยู่ค่าหนึ่ง ฟังก์ชันงานก็คือเป็นพลังงานเริ่มต้นที่จะต้องใช้ที่แสงจะต้องมีในการที่จะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมันหลุดออกจากแผ่นโลหะได้นะครับทีนี้อิเล็กตรอนที่มันหลุดออกไปเนี่ยมันมีอัตราเร็วถูกปะมันมีพลังงานจลน์มีอัตราเร็ว แสดงว่ามันจะต้องมีโมเมนตัมนะครับ มันจะต้องมีโมเมนตัม โจทย์ให้หาอะไร โจทย์ให้หาอัตราส่วนระหว่างโมเมนตัมของอิเล็กตรอนแล้วก็โมเมนตัมของแสง แสงมีโมเมนตัมด้วยหรือนะครับโมเมนตัมของแสงให้เป็น P ของ P โฟตอนแล้วกันนะ อันนี้โมเมนตัมของอิเล็กตรอนเทียบกับโมเมนตัมของแสงแสงมีโมเมนตัมได้นะครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันว่าแสงมีโมเมนตัมได้ยังไงนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือให้หาอัตราส่วนระหว่างโมเมนตัมของอิเล็กตรอนกับโมเมนตัมของแสงเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เป็นเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหานั่นเอง โอเคนะทีนี้มาเคลียร์กันเรื่องโมเมนตัมของอิเล็กตรอนก่อนนะครับ หาโมเมนตัมของอิเล็กตรอนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันเรื่องโมเมนตัมของแสงโมเมนตัมของอิเล็กตรอนหาได้ไงครับ โมเมนตัมของอิเล็กตรอนก็หาได้จาก P มันเท่ากับ m มวลของอิเล็กตรอนหารด้วยคูณด้วยกับความเร็วของอิเล็กตรอน ถูกปะเพราะอะไร เพราะว่าโมเมนตัมเนี่ย นิยามของโมเมนตัมเนี่ยมันคือ P คือมวลคูณด้วยความเร็ว ถูกปะงั้นเรามาหา โมเมนตัมของอิเล็กตรอนก็เอามวลของอิเล็กตรอนคูณด้วย อัตราเร็วของมัน นะครับ ทีนี้โจทย์ไม่ได้บอกว่าอัตราเร็วของอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แต่โจทย์บอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันมี พลังงานจลน์สูงสุดเป็น 9 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ 9 อิเล็กตรอนโวลต์ ทีนี้ เรารู้ว่าพลังงานจลน์นิยามของมันเนี่ย EK เนี่ยมันเท่ากับ จาก นิยามของพลังงานจลน์ EK เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2ถูกปะ ทีนี้โจทย์บอกมาว่าพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนเนี่ยเป็น 9 เราก็แทน 9 เข้าไป เขียนหน่วยด้วยนะ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เอา 2 ขึ้นมาคูณจะดูดีกว่านะ เอา 2 ขึ้นมาคูณ 9 ก็เป็น 2 คูณ 9 อิเล็กตรอนโวลต์ อิเล็กตรอนโวลต์นะM มวลตัวนี้ นี่ ขอเอามวลเนี่ยมาคูณด้านซ้ายคูณขวาได้ไหม เอา 2 ไปคูณก่อนเป็น 18 อิเล็กตรอนโวลต์ แล้วก็คูณมวลของอิเล็กตรอนเนี่ยเพิ่มเข้าไป นะครับ นี้เราโฟกัสมาที่อิเล็กตรอนใช่ป่ะ เราก็ subscript ไว้นิดนึงว่าเป็นมวลของอิเล็กตรอน นะครับ มวลของอิเล็กตรอน ทีนี้ก็คูณมวลของอิเล็กตรอนไปทางซ้ายมือกับขวามือของสมการนะครับ คูณซ้าย แล้วก็คูณขวา มวลของอิเล็กตรอนคืออะไร โจทย์บอกว่า 0.5 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์หาร c กำลังสอง ก็แทนค่าลงไป นะครับ แล้วก็คูณกับ 18 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ m คูณ m ก็เป็น m กำลัง 2 นะครับ v กำลัง 2 18 คูณ 0.5 ก็ได้เป็น 9 นะครับ เมกะก็คือคูณ 10 กำลัง 6 นะครับ อิเล็กตรอนโวลต์ อิเล็กตรอนโวลต์ก็อิเล็กตรอนโวลต์ กำลัง 2 c กำลัง 2 เท่ากับอะไร เท่ากับ mv mev รวบกำลัง 2เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ mev มันคืออะไรครับ m คูณ v มวลคูณด้วยความเร็ว มันก็คือโมเมนตัมนั่นเอง ถูกปะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 9 คูณ 10 กำลัง 6 ev c กำลังสองมันก็คือโมเมนตัม กำลังสองนั่นเองโมเมนตัมของอะไรโมเมนตัมของอิเล็กตรอนตัวนี้ก็คือโมเมนตัมถูกปะ mv คือโมเมนตัม เราไม่ต้องการโมเมนตัมกำลังสองต้องการกำลังหนึ่งเราก็ใส่ square root เข้าไปจะได้ โมเมนตัมของอิเล็กตรอนเป็น square root ตัวนี้ square root 9คูณ10กำลัง6นะครับ อิเล็กตรอนโวลต์กำลังสองหารด้วย ความเร็วแสงกำลังสอง c กำลังสอง นะครับ โอเคนะ ตัวนี้แล้วก็ใส่ square root เข้าไป สุดท้ายจะได้ PE โมเมนตัมของอิเล็กตรอนเนี่ยเป็น3นะครับ9 square root ก็เหลือ3 10กำลัง6เนี่ยกำลัง6 10กำลัง6เจอ square root เข้าไปกำลังก็จะลดลงครึ่งหนึ่งก็เป็น10กำลัง3นะครับ หน่วยอิเล็กตรอนโวลต์กำลัง2เจอ square root ก็เป็นเหลือหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์หน่วย c กำลัง2เจอ square root ก็เป็น c นะกำลัง2ก็จะหายไป โอเคสุดท้ายก็จะได้ว่า โมเมนตัมของอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมีค่า3คูณ10กำลัง3อิเล็กตรอนโวลต์หาร4ต่อ c นั่นเอง โอเคอันนี้ จบไปนะในส่วนของ โมเมนตัมของอิเล็กตรอนต่อไปลองมา หาโมเมนตัมของ แสงบ้าง โมเมนตัมของแสงเนี่ย มีได้ไงครับ มันมาจากหลักการที่ว่านะครับหลักการของดีบรอย นะครับ ไม่ใช่หลักการ มันมาจาก ตัวนี้มันมาจากหลักการที่ว่าคลื่นนะครับคลื่น เนี่ย ประพฤติตัว เป็นอนุภาคได้ นะครับ ในระบบที่มันเล็กมากๆนะครับในระบบควอนตัมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีพฤติกรรมประหลาดๆอันหนึ่งก็คือคลื่นเนี่ยมันสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้หรือบางครั้งเนี่ยอนุภาคเนี่ยก็ประพฤติตัวเป็นคลื่นได้เช่นกัน นะครับในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดคลื่น คือแสงที่ให้มาเนี่ยมันจะประพฤติตัวเป็นอนุภาคเนี่ย ก็ได้นะครับ คลื่นเนี่ยประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้มันจะมีหลักการอันนี้อยู่นะ แล้วก็เราสามารถคำนวณความยาวคลื่น คำนวณโมเมนตัมนะครับคำนวณโมเมนตัมของคลื่นที่ประพฤติตัวเป็นอนุภาคเนี่ย นะครับ โมเมนตัมของคลื่นนะให้เป็น PP ตัวนี้ P แล้วก็ subscript P P ของโฟตอน นะครับ เราเรียกคลื่นที่มันประพฤติตัวเป็นอนุภาคเนี่ยบางทีก็เรียกว่าโฟตอนนะ เช่นคลื่นแสงที่ประพฤติตัวอนุภาคเนี่ยก็มักจะเรียกว่าโฟตอน นะครับ โมเมนตัมของโฟตอนนะครับหรือโมเมนตัมของแสงในกรณีที่เคลื่อนประพฤติตัวเป็นอนุภาคเนี่ยเราคำนวณได้จากค่าคงที่ของแพลงค์นะครับ นะค่าคงที่ของแพลงค์หารด้วย ค่า ความยาวคลื่น นะครับ หารด้วยความยาวคลื่น โอเคนะ ก็แค่นี้เองนะครับทีนี้ก็คือถ้าเกิดเราหาความยาวคลื่นมาได้เรา หาความยาวคลื่น ที่โจทย์บอกมาได้นะครับ เราก็สามารถหาโมเมนตัมของแสงได้นะครับแล้วก็ได้คำตอบออกมาได้ไม่ยากนะครับ โอเคทีนี้ก็มาหาแลมดาเราจะหายังไงครับหาแลมดา โจทย์บอกอะไรมาบ้างโจทย์บอกว่าโจทย์บอกฟังก์ชันของงานฟังก์ชันงานของโลหะมา แล้วก็บอกความถี่ของ ความถี่ของแสงที่ฉายลงไปโจทย์ไม่ได้บอกแล้วก็บอกพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกไปจากแผ่นโลหะอันนี้ นะครับซึ่งในเรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ย เมื่อฉายแสงไปตกกระทบต่อวัตถุ ต่อโลหะที่เราทราบฟังก์ชันงานนะครับแล้วก็เมื่อเราวัด พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกไปจากโลหะชิ้นดังกล่าวนะครับเราจะพบความสัมพันธ์ดังนี้นะครับพบความสัมพันธ์ดังนี้นั่นก็คือว่า ค่าคงที่ของแพลงค์คูณกับความถี่ของแสงที่ให้มาเนี่ยนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ ฟังก์ชันของงานของวัตถุนะครับฟังก์ชันงานของวัตถุก็คือตัวนี้ บวกกับพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกไปพลังงานจลน์สูงสุดนะครับของอิเล็กตรอนที่หลุดออกไป นะครับEK ของอิเล็กตรอน นะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ที่ได้มานะครับในการศึกษาปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก นะครับ ทีนี้ก็แทนค่าลงไปนะครับค่าคงที่ของแพลงก์ก็ HF ครับฟังก์ชันงานโจทย์บอกมาไหมบอกคือ2อิเล็กตรอนโวลต์ พลังงานจลน์ก็9อิเล็กตรอนโวลต์ ทีนี้ก็จะได้ HF เท่ากับเท่าไหร่ครับก็เป็น11อิเล็กตรอนโวลต์ ถูกปะ2บวก9ก็เป็น11ทีนี้ F เนี่ยมันคืออะไร F คือความถี่ของแสงนะครับความถี่ของแสงเนี่ยเรารู้ว่าความถี่ของแสงเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับความยาวคลื่นดังนี้ F เท่ากับ c หารด้วย lambda c คือความเร็วแสง แลมดาเนี่ยก็เป็นความยาวคลื่นนะครับเราจะได้ตัวนี้ออกมา F เท่ากับ c หารแลมดาตัวนี้มันมาจากไหนมันก็มาจาก v เท่ากับแลมดา f นั่นแหละนะครับตัวเดียวกัน แต่ในกรณีที่เป็นแสงเนี่ยความเร็วแสงเนี่ยเรามักจะเขียนสัญลักษณ์เป็น c นะครับเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยน f ตัวนี้ให้เป็น c ส่วนแลมดา ถ้าย้าย C มาฝั่งนี้ ก็จะได้เป็น 11 อิเล็กตรอนโวลต์หาร 4 ถูกปะ ทีนี้ h ส่วนแลมดาคืออะไรครับ h ส่วนแลมดาก็คือ โมเมนตัมของแสง PP ตัวนี้ ถูกปะ P โมเมนตัมของแสงก็คือ h ส่วนแลมดาตัวนี้ก็คือโมเมนตัมของแสงก็จะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ สุดท้ายแล้วตัวนี้ นะ อันนี้ก็คือโมเมนตัมของแสงนั่นเอง นะครับ มันเท่าไหร่ก็เท่ากับ 11 นั่นเอง โอเค ทีนี้ก็จบเรื่องนะครับ จบเรื่องได้ โมเมนตัมของแสงก็ได้ออกมาแล้วนะครับ h ส่วนแลมดาก็ได้ 11 อิเล็กตรอนโวลต์ส่วน 4 โมเมนตัมของ อิเล็กตรอนก็ได้ออกมาแล้วคือ3คูณ10กำลัง3อิเล็กตรอนโวลต์หาร 4 นะครับ เราก็จับหารกันนะ เพราะฉะนั้น PE ส่วน PP เนี่ยก็เท่ากับ PE ก็3คูณ10กำลัง3 EV ส่วน C นะครับ แล้วก็ PP ก็หารด้วย 11 อิเล็กตรอนโวลต์ส่วน C นะครับ หน่วยก็เหมือนกันก็ตัดกันได้ละ นะครับ มันก็จะได้เป็น3คูณ10กำลัง3ก็คือ 3,000 หาร 11 นั่นเอง นะครับ คำตอบที่ได้ออกมานะครับ ตัวเลขมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 273 เท่านั่นเอง นะครับ ประมาณ 273 เท่า ก็ตอบคำตอบ 273 เท่านะครับ